สวัสดีครับ รักเกษตรในสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมองุ่นที่ปลูกใหม่นะครับ เป็นคลิปรวบรวมถือว่าเป็น EP 1 นะกันนะครับ ลงนี้ก็จะพลูนไปเมื่อ 3 สิงหานะครับ หลังจากที่เราพลูนเสร็จก็จะต้องมีการใช้สารกระตุ้นการแตกตา หรือเรียกว่าดอแม็กนะครับ ซึ่งทางวิชาการเรียกว่าไฮโดรเจนไซยานาไมด์นะครับ จะใช้พ่นหรือใช้ทาก็ได้นะครับ หลังจากที่เราพรุนไป 1 สัปดาห์ ก็จะเริ่มทยอยแตกยอดแบบนี้นะครับ ทีนี้เรายังไม่ทราบว่าจะเป็นดอกหรือว่าไม่เป็นนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ หลังจากที่เราพรุนเสร็จ จากนั้นนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่หลังจากที่เราพรุนไปแล้วก็ประมาณร่วม 14 วันหรือ 2 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ ก็จะเริ่มเห็นช่อดอกนะครับ โดยธรรมชาตินิสัยขององุ่นจะออกดอกพร้อมกับยอดใหม่นะครับ เมื่อเราพรุนแล้วแตกยอดใหม่ก็จะมีดอกออกมาแบบดังภาพนี้นะครับ อันนี้ก็คือช่อดอกขององุ่นนะครับ โดยธรรมชาติถ้าแตกมาประมาณนี้ถ้าไม่มีดอกก็แสดงว่าโอกาสที่จะเป็นดอกนั้นมีน้อยแล้วนะครับ ในภาพก็จะเห็นว่าเป็นดอกชัดเจนนะครับ ดอกจะมีลักษณะแบบตุมๆแหลมๆนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนเมื่อมันแตกออกมาแล้วนะครับ ก็ 1 กิ่งที่เราไว้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ยอดแล้วแต่นะครับ ทีนี้เราก็จะต้องทำการคัดกิ่งเลือกไว้เพียง 2 ยอดกำลังดีนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ควรจะเด็ดออกดังในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ยอด แต่ก็มีดอกทุกยอดนะครับ แต่เราจะเหลือไว้เพียง 2 ยอดพอ เพราะว่าจะเป็นช่อดอกที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ลักษณะของช่อดอกก็คือถ้ามีความยาวและแหลมนะครับ แบบนี้ก็แสดงว่าดอกนั้นสมบูรณ์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทุกคนให้เพื่อนๆนะครับคัดกิ่งทุกยอดนะครับ ขององุ่นเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดที่อยู่ในหนึ่งตาจะมีอยู่ 2 ยอดนะครับ หรือว่ายอดเดียวนะครับ เราก็ควรจะเลือกออกให้หมดนะครับ พอได้ประมาณ 2 สัปดาห์กว่านะครับ ก็ช่อดอกก็จะมีความยาวประมาณ เฉลี่ยประมาณ2เซนติเมตรนะครับก็คือจะมีความยาวกว่าและสั้นกว่าก็ตามนะครับแต่ว่าเรา ในช่วงนี้เราก็จะต้องทำการพ่นยืดช่อนะครับหรือที่เรียกว่า Gibberellic Acid นะครับ ชื่อย่อก็คือ GA นะครับ เราก็จะต้องทำการฉีดพ่นในอัตรา ที่ ความเข้มข้นแล้วแต่นะครับก็จะมีทั้ง 0.5% 2% หรือ 4% นะครับในที่นี้ก็ จะใช้อยู่ที่ 2% ความเข้มข้นที่2 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นไปประมาณ2ครั้งนะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราฉีดพ่นไป1ครั้ง นะครับ พอเริ่ม ยาวออกมา กิ่งแขนงหรือหนวดก็จะเริ่มยาวออกมาด้วยเช่นกัน ฉะนั้นเราจะต้องทำการ เด็ดออกนะครับเด็ดทั้ง ยอดกิ่งแขนง นะครับหรือหนวดออกให้หมดทุกในทุกๆยอดนะครับเพื่อให้ธาตุอาหารหรือสารอาหารไปเลี้ยงในส่วนของช่อดอกให้ยาวนะครับ หลังจากที่เราฉีดพ่นไปครั้งที่2นะครับดอกก็จะเริ่มบานในช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณเฉลี่ยที่ว่า30วันนะครับหรือเดือนเดือนหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่สายพันธุ์ ช่วงนี้ก็จะเริ่มบานนะครับในช่วงที่เริ่มบานเนี่ย ความสำคัญก็คือเราต้องป้องกันเชื้อราให้ดีนะครับ แล้วก็ไม่ควรจะฉีดพ่น ยาฆ่าแมลงในสุดร้อนเพราะจะทำให้ดอกนั้นร่วงหรือดอก ไหม้ได้นะครับ หลังจากที่เริ่มติดผลดังภาพนะครับเรายังไม่มีการจัดการกิ่ง เราก็จะต้องมาทำการตัดใบ หรือเปิดช่อดอกนะครับเพื่อที่จะ รับแสงแดดและ ที่เราพ่นฮอร์โมนหรือสารป้องกันกำจัดโรคเชื้อราแมลงเนี่ยครับคือจะได้ สัมผัสกับช่อดอกเพื่อป้องกันเชื้อราและแมลงต่างๆนะครับ EP นี้ก็จะเป็นถือว่าเป็น EP แรกนะครับหลังจากนี้ต่อไปก็ จะ ทำ EP ต่อไปก็คือจะรวบรวมคลิปนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจการทำองุ่น ก็สามารถที่จะ ติดตามได้นะครับในช่อง YouTube รักเกษตรและใน เพจ แม่โจ้75กล้าไม้ก็ได้นะครับ ก็จะอัปเดตมาให้เพื่อนๆนั้นได้รับชมนะครับ ส่วนในคลิปนี้ก็คือเราจะทยอยที่จะเริ่มตัด ใบนะครับ เพื่อที่จะเปิดให้ ช่อดอกนั้น มีความ โล่งนะครับ เวลาที่เราพ่นสารหรือ พ่นฮอร์โมนไปจะได้ ถูกกับ ช่อดอกโดยตรงด้วยนะครับ ในช่วงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเราพยายามที่จะ งดใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ หรือถ้าจะใช้ก็แนะนำให้เป็นสูตรเย็น เพื่อ ป้องกันไม่ให้ช่อดอกไหม้ นะครับ เพราะ จากที่เคยทำมานะครับ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราใช้ ยาฆ่าแมลงในสูตรร้อนเนี่ยก็จะทำให้ดอกไหม้นะครับ และดอกร่วงได้นะครับ เป็นผลกระทบ เสียหายต่อองุ่นเช่นเดียวกันนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ติดตามได้นะครับ